สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกทั่วประเทศครับผมหมอลำต่อโชค Official สวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนนะครับพี่น้องเมื่อนี้อัปเดตครับตอนนี้เวลาบ่ายสามพี่น้องเวทีหมอลำเพชรลำเพลินเราเป็นอย่างไรแบบไหนบ้าง
สวัสดีพี่น้องครับผมบอกรถบอลเชียวครับผม มาแล้วมาแล้ว
ป๋าแล้วแล้ว
เวทีเรียบร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้
แม่แม่หยังบัดนี้โลโก้
ป้าโตกินข้าวอากล่าเขาสิได้นางโตกินเนาะ
มาคือเฮ็ดอัน มาคือเฮ็ดปวกไก่น้อยแท้
ป้า พี่น้อง วันนี้งานโต๊ะจีนนะครับ
คือเฮ็ดปวกไก่น้อยแท้ขาวอากลาก
ช่างเอียงก่อน ติดจอครับ ติดจอป้าทีมจอมือนี่
ทีมจอใหม่แม่นบ่มื้อนี้
เป็นบ่ครับ
น่า
นี่ติดจอ แอล อี ดี นะครับผม
เขาน่าจะมาครั้งแรก <coughs>
อยู่สูงๆพระเจ้ากำลังติดจอยเฮาอยู่ต่อโศกลูกเฮาก็สิขึ้นปากคนอยู่ตรงนี้
บ่บ่มีผู้ใดใส่
นึกว่าลูกเฮาสิขึ้นอยู่ตรงนี้
ปาด
พี่น้องมื้อนี้งานโต๊ะจีนครับหน้าห้านก็มีไว้ให้หมองเต้นเป็นที่เรียบร้อยผู้ใดมาให้กำลังใจมาเลย
งานเจ้าภาพ กว้างอยู่หม้องเต้นหน้าฮ้านน่ะกว้างอยู่
ฝากบุญเวที
พูดนะครับพี่น้อง
ป้าทีมจอเป็นรายบุคคลโอ้ขอความแดด
เขาเจ้าอันอันนี้มาครั้งแรกใช่ไหมพี่
ครับผม นี่ทีมจออะไรครับ
โอ้
สบายดีครับ สบายดี
นั่น
โอ้
เขาเจ้าสบายดี
มวนพี่น้องทีมจอสบายดีนะครับโอ้แดดฮ้อนแดดฮ้อนตาย
แดดแห้งอีหลี
ยัด
แดดแห้ง
<laughs> แดดแรงมาก
เนี่ยทีมจออะไร
ตอนนี้ก็คือเหลืออ่าไฟกับจอนะครับกำลังสีแล้วแล้วพี่น้อง พร้อมทำการแสดงมื้อนี้เล่นแต่หกโมงครึ่งมาสั่น
หกโมงครึ่งยังบ่ฮ้อนแดดเดี๋ยวหกโมงครึ่งนี่พี่น้อง
ไปบอกตะเว้นลงก่อนเฮามื้อนี้เฮาเล่นตะเว้น
เมื่อนี้ตะเว้นเพราะว่า
ปาดพี่น้อง
เลิกตีสอง
มื้อนี้ถือว่าเป็น
งานฟรีครับ
งานเจ้าภาพอีกงานหนึ่ง
งานฟรีครับงาน
<laughs>
งานฟรีครับวันเนี้ย
งานฟรีไม่มีซื้อบัตร
งานจอก็ฟรีครับวันนี้มาช่วย
อืมอย่าพูดอย่างนั้น
งานการกุศล
อ่าพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะติ
ฟรีทุกระบบจอก็ฟรีอ่า
โลโก้ก็ไม่เอาค่าตัว
ใช่โอ้ยหามึงมาบอก
วันนี้ เจ้าว่าละดี
เอาก็ได้ใกล้เลยสูง
เนี่ยไปลักสวมไปแล้ว
น้ำให้มันอาบอยู่
นี่พรพิรดีบรรยากาศ
ไปเถอะกำลัง
พี่ๆช่างไฟก็น่าฮักพี่น้องเว้าหยอกน้ำเพิ่นก็ได้เสย
ครับ
เฮาจ่อยๆอยู่แล้วเนาะพี่
แม่ร่างกายว่าจอดกับเปิด
ทีมอยู่ไหนครับนี่ทีมไฟเรา
อุดร
โอ้คือมาไกลแท้
ครับผม
มาจากอุดรเลยใช่ไหมครับหรือว่ามีงานแถวนี้
ผมมาตั้งแต่ยี่สิบสี่เลยนะ
อ๋อแสดงว่ามางานแถวนี้พอดีอย่างนี้เหรอหรือว่า
มา
มาอันนี้เลยโดยตรงป๊าดพี่น้องทีมจอสำบายดีนะครับบ่มีทุกข์บ่มีหยังมีแต่สำบายดี
โดยเฉพาะ
<laughs> ป๊าดตัวจีนแหม่เจ้าภาพถือว่าสุดๆเด้พี่น้องมื้อนี้ยิ่งใหญ่อลังการอีกแล้วมื้อนี้เล่นแต่หกโมงครึ่งพะนะพี่น้องครับเต้ยเต้ยเรียกแขกใส่ชุดเพชรว่าสั่นเจ้าภาพว่าแสดงแต่หกโมงครึ่ง
ไปนั่งก่อนหมายพ่อ
เฮาก็มาขวางเพิ่น <laughs> มาถ่ายคลิปพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
นี่เป็นงานโต๊ะจีนพี่น้องที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดเราไม่กำลังใจ งานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ อ่าหมอหมอสามวันเลย
ตอนนี้เราก็ถือว่า
ร้อย ร้อยเก้าสิบแปด
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับ ทีมจอมื้อนี้จอ แอล อี ดี ก็เต็มระบบนะครับ เต็มระบบเต็มรูปแบบ ลำโพงลำหยังก็ตั้งแล้วพี่น้อง
ล้างไม้ล้างมือ
ฉากก็ติดหมดแล้ว เจ้าคือกล้าไปนั่งปะนั่น
ไปหาสอบถามผู้หญิงก่อน
อาเธอเพิ่นบ่ทันเรียบร้อย <coughs> นี่พี่น้องครับบรรยากาศ โอ้ นี่มื้อนี้เฮาอยู่ที่อำเภอกบินบุรีนะครับ กบินบุรีจังหวัดปราจีนวัดอีหยังนอ <laughs> จื่อบ่ได้โพดคิวงานบางหันนี่ก็จื่อบ่ได้นะครับพี่น้อง <coughs> เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ผู้ใดล่ะ ไปหาสัมภาษณ์ไผผู้บาทเนี่ย <laughs> ตำป้าตำดงไปได้บาทเนี่ย อุ้ยโลโก้ <laughs> อะไรอ่ะ
มาสัมภาษณ์เพิ่น
ผู้ใดอีก
สร้างไฟเขาเจ้า
เจ้าไปหาสัมภาษณ์ไปทั่วเด้อเขาเอาไฟซอดเจ้าเด้อ อ๋อ คุ้นๆอยู่
ทีมอ่าทีมไฟกับต่างหากทีมไฟมาจะใส่เนี่ย
อู้ทีมไฟประจำเฮาตัวนี้เห็นหน้าแล้วซุมือตัวนี้
ทีมจอเหรอ คนละทีมแต่ว่าอยู่อยู่เดียวที่เดียวกันเหรอจังหวัดเดียวกัน
เจ้าคุ้นข่อยบ่
โอ้ทีม
เจ้าคุ้นข่อยบ่พี่
ทีมไฟทีมจอ
ว่าผมข่อยแน่ไอเสือน้ำเงิน ว่าผมข่อยแน่
เออนั่น นั่นพวกเจ้าเคยเฮ็ดเป็นหยังกันเจ้าพวกเจ้าคือคุ้นกันเนาะ
บ่แม่นข่อยถามมาเราเคยเห็นหน้าข่อยบ่เพราะว่าเราข่อยเห็นหน้าเราดูแฮง
บ่เห็นจำบ่ได้ว่าแต่งหน้าเขาบ่คือเก่าเห็นไหม
บ่ได้ ปลอมปานนั้นกินข้าวไปอ้าย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วครับกินแล้ว
โอ
ไฟ้ตอนครับ
บ่มีหยังดอก
ไปกันต่อ
ว่าสิมาขอกินน้ำซะเด้คัน <laughs> มา
พระเอกเนี่ยมาขอกินน้ำตาลไฟ
ถูกถูก
คุณนะพี่น้องป๊าด
มื้อนี้เล่นแต่หกโมงครึ่งเด้เฮาว่าซั่น
หกโมงคงสอดแจกกัน
บักกล้องไปแล้วเฮ็ดดีดี <laughs> ป๊าดพี่น้องความยิ่งใหญ่แหม
พระเอกได้เบิร์ดเป็นพระเอกได้ตลอดมาตะล่ำเป็น
ไผว่า
สี่ขาอากล่ะ
เฮ็ดใดข้อยสิมีวาสนาจั่งซี้หือ นี่ล่ะงวดวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
เจ้าสิถึงเลขบ่
หกล้าน เดี๋ยวจ้างเพชรลำเพลินเลย
ยืมจักแสนนะเด้อ ไปใส่หนี้ธกส
แต่ว่าข่อยสิเซาลำเด้คันข่อยถูกลอตเตอรี่
เอาเจ้าสิไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ข่อยสิอยู่บ้านซื่อๆข่อยเมื่อย ข่อยสินอน ข่อยสิ ปลูกผักปลูกหญ้าข่อยสิไป
นี่จ้างผมไปปลูกนะครับ
เออจ้าง
โอ้
ผมอี
จ้าง
โอ้
ต้องเฮ็ดไฟเลย
ปาด
แม่กำลังอยู่นี่
บ่ได้เป็นเรื่องยากดอกเรื่องนั้นน่ะ เนาะ
ป้าตัวแดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อนอีหลียังมีแรงจะว่าสิหนาว
แมนแมน จะว่าหกโมงครึ่งเฮาเล่นนี่สิเซาแดดไป
เช้าแดดเพราะว่ามื้อเช้านี่มันสิเย็นหกโมงนี่ก็ยังสิฮ้อน
เฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีเงินเลี้ยงน้ำเพิ่นนอ
เฮ็ดจังไดเนาะ
เลี้ยงสร้างไฟนี่
สปอนเซอร์ไปผู้รับขวดต่อโซก
ฮะ
พระเอกต่อโซก
จักบาทอุ้ยข่อยซื้อลอตเตอรี่ละ
<laughs>
มีจักคน
มีรถอะไรกัน
มีให้ หนึ่งสองสามนี่ให้สามคนนี่ก็พอ
เราต้องเรียกสร้างจอพร้อมไฟพร้อม
อุ้ย นั่น ให้ข่อยเลี้ยงเบิดวงซะ
จอมิหาอันนี้สามแปดเอามาเจอสิบ มา
เอาเงินเจ้าเด้อ
นี่พี่น้อง เวทีเฮายิ่งใหญ่อลังการอีหลี
เจ้าคือเตี้ยแท้
จอแอล
อยู่หั่น
อี ดี
เจ้าคือผู้น้อยแท้โอเวทีเฮาสูงเนาะ ตัวจริงเจ้าสูงอยู่ <laughs>
เจ้าเป็นอาการแบบไหน
ข่อยเป็นอาการโอเคอยู่ตอนนี้ รู้สึกว่าพี่ๆเขาเจ้าจอย
ไฟสั่ง จอซะโอ้ยฮอน
ข่อยเห็นเรามาตั้งแต่ไลฟ์สดแต่รุ่นโดนทีมนี่
เพิ่นกับมานี่ประจำนี่ตลอดมันมาครับได้ไปวงอื่นบ่
ไปเอา
อ๋อเวลาตัววงนี่
แต่ว่าข่อยบ่กล้าเว้านำเขาเจ้าจักเที่ยเห็นแต่เขาเจ้าย่างกายไปกายมา
ก็บอกดีๆก็สิเป็นหยัง
เริ่มเว้าแล้วบัดนี้ สิเริ่มเว้านำเขาเจ้าแล้ว
วันนี้ก็สิเปลี่ยนจากแม็กกี้แล้วก็สิติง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 อยู่นี่ <laughs> ถ้ามือจะเป็นมือกล่อง เออ ไม่เราขึ้นแล้วเหรอเหลือแต่ตรงนี้บอกเหลือแต่ข้างนี่บอกอ้าย
ขึ้นไปหยางสูงแท้
เออเอา
ขึ้นไฟเอาไฟอะไร
จับดีๆเด้อ
เสียวอยู่เด้
โอ้เขาประกาศขึ้นแล้วหัวใจข่อยว่า
อีหลี
ข่อยกลัวความสูง
ขนาดเฮาเบิ่งอยู่จั่งซี้เฮาก็ยังแบบ
ข่อยยุ่งเสือข่อยยังย่านนี่นี่
ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมากเลย
เพิ่นเป็นคนทำงานเบื้องสูง
เด้
แม่น
สู้ๆได้
เรียนจบสูงนี่จะเบิ่งเฮานี่ทำงานเบี่ยงต่ำนี่นี่
เด้
แม่น
เอาพี่น้องคลิปนี้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะนะครับพี่น้องพอแล้ว
เอาแล้ว แล้วล่ะบ่
เดี๋ยวสิเว้ากันต่อกัน
เอาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง